ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่อยุธยากับสระบุรีน้องไบรท์
ใช่ค่ะ ท่านก็ไปดูเรื่องของน้ำนะคะ แผนบรรเทาอุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง นี่ค่ะ ประชาชนไปต้อนรับตะโกนเชียร์ลุงป้อมสู้ๆรักลุงป้อม ขอให้ลุงป้อมเป็นนายกคนต่อไป
สังเกตดูนะ การลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรเนี่ยจะมีลักษณะไม่กอดก็หอม
ใช่ค่ะ
มีอยู่สองอย่าง มันเกิดความเชื่อกันอย่างนั้นจริงๆนะเอาด้วยความรักกับน้องไบรท์ใช่ไหม นี่
นี่หอม
มีโน้ม แล้วบางทีพอกอดปุ๊บจะประคองไหมเนี่ยนี่บางคนบอกนะ นี่กับนักข่าวนี่ท่านไม่เคยนะ ท่านนักข่าวเนี่ยท่านจะหงุดหงิดสักนิดนึงถามอยู่ได้ พอไปเจอชาวบ้านเป็นอย่างนี้
ท่านยิ้มแย้มค่ะ
เมื่อวานนี้เขียนจดหมายอีกครั้งหนึ่ง ประกาศความมุ่งมั่นที่จะเป็นการก้าวข้ามความขัดแย้ง